อ่า วันนี้เราพามาเที่ยวงานบ้านและสวนแฟร์กันนะคะ วันนี้เรามากันวันอาทิตย์เนาะ ตอนนี้สิบโมงครึ่งค่ะ เดี๋ยวเข้าไปหาที่จอดรถกันนะคะ พี่เดียตื่นเต้นไหมคะ นี่เราเพิ่งมาถึงกันเนาะ งานมันเริ่มประมาณเก้าโมง ดูสิ เริ่มเก้าโมงครึ่งนะคะ รถก็อาจจะลุ้นกันว่าเราจะได้ที่จอดรถกันไหม มาถึงแล้วค่ะ งานบ้านและสวนแฟร์นะคะ นี่คือเป็นจุดทางเข้านะคะ อ่า ไปค่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวไอเดียจะพาไปชมข้างในกันนะ
ค่ะ เดี๋ยวไมเดียพาทุกคนเข้าไปเที่ยวชมภายในงานกันนะคะ โอเคไหมคะ ค่ะ ไปกัน ไป มาเข้าไปในงานกันค่ะ นี่นะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นโซนเกี่ยวกับเฟอร์นิเจอร์ นะคะ งานใหญ่ยักษ์มากเลย เราจะเริ่มจากตรงไหนก่อนดีเนาะ เดินโดนโซนเฟอร์นิเจอร์ก่อนดีกว่า โอเคค่ะ นี่นะคะ ด้านนี้นะคะ เดี๋ยวพาเดินชมบรรยากาศด้านในกันนะคะทุกคน
คือคืองานอะไร
นะคะ นี่เป็นห้องเด็กน่ารักจังเลย Little Things ค่ะ ลองเข้าไปดูกันได้นะ เฮ้ยน้องไม่เดียนี้น่ารักมากเลยลูก วันนี้สวยจังเลย จะมีร้านเกี่ยวกับบ้านนะคะ มาออกบูธเยอะเลย ตรงนี้ก็จะเป็นโคมไฟค่ะ อ่า แล้วก็จะมีม่าน มีมุ้งลวดนะคะ มุ้งลวดแบบม้วนด้วย บูธโซลาร์เซลล์ อ่า ตัวนี้เป็นโคมไฟค่ะ สวยมากๆเลย แชน แชนเดเลียสวยมากๆเลย นี่จะเป็นหมอนกันกรดไหลย้อนค่ะ มาออกบูธด้วยนะ อ่า มีรูปตกแต่ง มันเป็น bookshop นะคะ
เดี๋ยวเราจะกลิ้งกลิ้งดู ไหว
นี่ค่ะ โอ้สวยจังเลย นี่เป็นน้ำพุโหอันใหญ่มากเลย ได้เห็นน้ำพุไหมลูก เป็นงานประติมากรรมทองเหลืองนะคะ เพื่อการส่งออก นี่ ชื่อวัฒนาพาณิชย์นะคะบูธนี้นะคะโอลิฟเดอคาซ่าค่ะ อ่าจำหน่ายต้นโอลิฟมะกอกนำเข้านะคะเออดูสวยมากๆเลย อันนี้ นะคะคุณพี่เจ้าของร้านใจดีมากๆเลยเนาะบอกว่า เราถ่ายรูปได้โพสต์ได้นะคะ หอมมากๆเลยค่ะ ตรงนี้กุหลาบเยอะมาก กุหลาบสวยมากๆเลยค่ะ อ๋อ อันนี้หลายสีเลย สวยจัง อ๋อมีหลายพันธุ์เลยนะคะ ข้างในก็เป็นสีม่วง เดี๋ยวลองซูมนะ นี่เป็นสีม่วง กุหลาบสวยๆทั้งนั้นเลยอ่ะ นะคะ เป็นร้านภูทานค่ะ ภูทำภูเขานะคะ น้ำล้นบ่อปลานะคะ ต้นโอลีฟเหมือนกันนะคะ แล้วก็มีต้น อะไรอ่ะ นี่ต้นสวยมากๆเลย เป็นกระถางนะคะแหมตรงนี้ก็มีร้านวางระบบน้ำตกเหมือนกัน นะคะ เริ่มเดินกัน นี่เราเริ่มเดินกันตั้งแต่ซอยแรกเลย ไป ไปค่ะ นุ่นไม่เดียวอยากชอบดูสวนขวด สวนขวดโหลค่ะ นี่ ร้าน Garden Studio นะคะ ระบบนิเวศจำลอง นี่ค่ะ นี่เหมาะสำหรับบ้านที่พื้นที่น้อยๆนะคะ เราก็เอาสวนมาจัดใส่ในขวดโหลกัน ร้านนี้ร้านนี้กระถางน่ารักมากๆเลย ร้านนี้กระถางน่ารักมากๆเลยค่ะ มีเห็ดด้วย น่ารักจัง อ่าร้านนี้แคคตัสค่ะ แคคตัสน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยนะคะ ฝั่งนี้สามต้นหนึ่งร้อยบาท นี่มีทำบอนไซนะคะ เอาเฟื่องฟ้ามาทำบอนไซแหละทุกคน นี่ ต้นเข็มเป็นบอนไซก็มีนะคะ เชอรี่แคะ ร้านโอ๊กกระจุกก็มาออกบูธด้วยนะคะ มีเมนูอาหารด้วยนะคะ อ่า โซนนี้ก็จะเป็นโซนที่เราสามารถนั่งทานอาหารได้นะคะ นี่ก็ถางละสองร้อยห้าสิบ นี่จะเป็น เฮ้ย กล้วยไม้น่ารักจังเลย ด้านนี้ก็จะเป็น กล้วยไม้ค่ะ เหมือนพวก จัดสวนแนวอะไรอะ สวนป่าเนาะ นี่ กล้วยไม้ สับปะรดสี อันนี้เขาเรียกอะไรนะ เครา เคราฤาษี สับปะรดสี นี่ค่ะ นะคะ ติดกับร้านโอ้กระจูเมื่อสักครู่นะคะ ก็จะเป็น bookshop ตรงนี้ อ่ะ แล้วก็ด้านหลังก็จะมีเก้าอี้ให้เรานั่งทานอาหารได้นะคะ อ่า ต้นไม้ค่ะ ต้นไม้เยอะแยะเลย ตรงนี้สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ ต้นนี้ชื่อว่า Forturica นะคะ สวย ใบจะเป็นสีชมพูอมแดง นะคะ นี่ ชบาเมเปิลค่ะ ใบจะเหมือนเมเปิลเลย แต่ดอกเขาจะเหมือนชบาเนาะ เคยเลี้ยงเหมือนกัน ลองดูบรรยากาศโดยรวมนะคะทุกคน ต้นไม้เยอะ วันนี้เรามากันวันอาทิตย์นะคะ คนก็เยอะเป็นพิเศษ นี่ตรงนี้กุหลาบสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ แวะมาเที่ยวชมกันได้นะคะทุกคน ฮอลล์ใหญ่มากนะคะ อ่า นี่คือต้นโซ่ทองคำค่ะ สวยจังเลย
แปลกๆดี
เออเป็นต้นที่แปลก ยังไม่เคยเห็นต้นบุญนาค ยังไม่เคยเห็นต้นบุญนาค มันเป็นชื่อต้นไม้นะลูกนามสกุลเราอ่ะ ใช่ แต่มาม่ายังไม่เคยเห็นต้นเขาจริงๆสักที โอ้ยตรงนี้สวยจังเลยค่ะ
ของหนูแต่
หืม
ชอบพวกที่มันอยู่ในกระถางใหญ่
ค่ะเหรอลูก อืม พวกไม้บอนไซหรือเปล่า อืม มีไฮเดรนเยียด้วยค่ะ โอ้ สวยๆทั้งนั้นเลย
หืม
สวยจังเลย <chuckles> ดอกไม้
นี่ก็สวนอังกฤษ
อาดอกไม้ปลอมค่ะ ไม่ต้องรดน้ำ ไม่ต้องใส่ปุ๋ยนะคะ เหมาะกับบ้านเรา <chuckles> จิวเวลรี่ก็มานะคะทุกคน อา นี่เราเดินผ่านโซนต้นไม้มาแล้วนะคะ อ่า ก็จะเป็นเสื้อผ้างานคราฟต์นะคะ นี่ มีมาออกบูธด้วย
เก่งมากเลย
Crockery Cafe คาเฟ่น้องหมา มีบ้านแล้วเราก็ต้องมีสัตว์เลี้ยงใช่ไหมคะทุกคน อา เราก็จะมีโซนเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงตรงนี้ด้วยนะคะ อา เบาะที่นอนสำหรับน้องหมานะคะ อาหารสุนัข เสื้อผ้านะคะ ก็มีตรงนี้ด้วย อา โคมไฟสำหรับอุปกรณ์พลาสติกต่างๆค่ะ
โทนสีโทนอะไรเงี้ยเนาะ
นี่สวยมากเลย
ดูแบบริมทะเลเงี้ย
<chuckles> สวยเนาะ ก็จะมีพวก เอ่อ อะไรนะ โซฟา เตียงนอนนะคะ มาออกบูธกันเยอะเลย นี่นะคะ นี่ก็จะเป็นโต๊ะทานอาหาร นี่ของ Easy Cozy ค่ะ สไตล์ Cozy นี่สวยมากๆเลยอ่ะ งานสวิตก็มีนะคะทุกคน งานพื้นงานผนังตกแต่งนะคะ มีหมดเลยนะคะ เมื่อกี้เราเดินผ่านมาเราไม่ได้ถ่าย ให้ดู อ่า ตอนนี้ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการ ปลูกบ้านแล้วนะคะ เดินโซนนี้หนูรู้สึกยังไงคะ
เออรู้สึกหิวขึ้นมา
รู้สึกหิวขึ้นมาเลยค่ะ ใช่แล้วเพราะเรากำลังอยู่โซนของกินนะ มีอะไรที่ป๊าป๊าเล็งไว้ไหมคะ
ยังไม่เห็นค่ะแต่เห็นคนกินน้ำลำไยอยู่
อ่า ใช่
หนูเล็งอะไรไว้นะ
<laughs> น้องไมเดียอยากทานอะไรคะ
อยากกินสาลิมค่ะ
สลิม โอเค โอเค เดี๋ยวมาพาไปทานสลิมนะคะ อ่าลองดูบรรยากาศนิดนึง แพนเค้ก ไข่เค็ม อ่ากุ้ยช่าย ปวดไม่เดียวแล้วนะคะ กุ้ยช่ายตลาดพลูค่ะ ไป เดินอื่นกันต่อค่ะ โอ้ลูกชิ้นจัมโบ้ ค่ะ จ้าลูก ไปเดินดูก่อนนะลูกมีอะไรน่าทานเยอะแยะเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ยมาเจอขนมตาลอีกแล้ว อันนี้ Hello Yogurt ค่ะ อ่าไม่เดียเล็งไว้แล้วนะป๊าป๊าต้องเล็งน้ำลำไยแน่ๆเลย
ว่าแล้ว
<laughs>
วันนี้ไอเดียว่าเดินบ้านและสวนแฟร์นะคะ สนุกมากๆเลยค่ะ ฝากกดไลค์แล้วก็กด subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย